รายการที่ สิบหก พิมพ์งบกำไรขาดทุน งบแสดงฐานะการเงิน งบกระแสเงินสด เข้าที่ระบบ FinGL เลือกงบกำไรขาดทุน ดูงบประจำเดือน งบของเดือนมกราปี สองพันยี่สิบห้า เปรียบเทียบกับปีที่แล้วหรือไม่ ตอบไม่ ประเภท Export File พี ดี เอฟ กดโหลด กด Yes ร้องขอรายงานสำเร็จ กดตกลง นี่คืองบกำไรขาดทุน ยอดระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม หกแปด ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม หกแปด ยอดกำไรขาดทุนสุทธิ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ต่อไปเข้างบแสดงฐานะการเงิน ดูงบประจำเดือน งบของเดือนมกราปี สองพันยี่สิบห้า เปรียบเทียบกับปีที่แล้วหรือไม่ตอบไม่ ประเภท Export File พี ดี เอฟ รูปแบบรายงาน แบบแสดงรายละเอียดตามหมวดบัญชี กดโหลด กด Yes ร้องขอรายงานสำเร็จ กดตกลง นี่คืองบแสดงฐานะการเงิน ณ วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกแปด ต่อไปเข้าระบบกระแสเงินสดทางอ้อม ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบห้า ประเภท X Profile พี ดี เอฟ กดโหลด Yes ร้องขอรายงานสำเร็จ ตกลง นี่คืองบกระแสเงินสดทางอ้อม สำหรับงวด หนึ่ง เดือน สิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกแปด